กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้เรา จะพามาดูร้านช่างนะครับอ่ะ มาพบกับน้องท็อปนะครับผมวันนี้น้องท็อปพาทัวร์นะครับประคนชัยของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องท็อปมาทำอะไรที่นี่
มาเล่นร้านช่างเวิร์คครับ
อ๋อร้านช่างเวิร์บเนาะ อันนี้ช่างเวิร์บเขาทำอะไรเอ่ยไป
กำลังสักให้
วันนี้เรามาเซอร์ไพรส์ช่างเวิร์บใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะไปเลยเรานำไปดูเลย เขาทำอะไรกันครับ อันนี้ร้านช่างเวิร์บนะครับผม
คือรถช่างน้อย
เขาทำอะไรกันเอ่ยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะทำอะไรกันอยู่ครับผมเนี่ย
แทงครับ
แทงอะไรกัน
อยากเจ็บตัว
แทงอย่างเดียว
<laughs> โอ้อยากเก็บตัวโอ้โห
มีคนอยากเจ็บตัวอะไรวันนี้เลยเจ็บแรง
พร้อมเชือดครับพร้อมเชือด
สุดยอดสุดยอด
ขึ้นเคียง
วันนี้เรามาลุยร้านช่างวืบนะครับผม มาแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลยครับผม
ลาซาด้า
อ่ะเรามาดูช่างวืบทำอะไรกัน
อยากเจ็บตัวมาแทงฮะ
อันนี้ช่างวืบทำร้านสักใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เปิดร้าน
อันนี้ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ประโคนชัยครับประโคนชัย
ประโคนชัยเนาะ
บุรีรัมย์
โอเค อันนี้ดู สุดยอดสุดยอด อันนี้พี่มารอสักหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
ฮะ
กลัวครับไม่กล้า
เรา ไหนเปิด
<laughs> ไม่ใจไม่ใจ
ลองสักเข็มไหม
เออไม่ใจครับ
ไม่
ใจไม่ถึง
เปิดที่แขนดูก่อนน่าจะมี
มีไหมมีลายไหมมีลายไหม
ไม่มี
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นิดหนึ่งมีนิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียว
โอ้ยสวยสวย
นิดนิดหน่อย
สุดยอดสุดยอด
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะนะ
ไม่เคยเยอะอย่าเปิด
ไม่ค่อยเยอะแต่ก็ไหลลงแขนเรื่อยๆเนาะ
ครับ มีนิดหนึ่งครับ
โอเคโอเคเอาเดี๋ยวเรากลับไปดูที่รถนะครับผมรถช่างวิบช่างวิบขับรถอะไรอยู่ครับ
ก็มี ครับ คาวาครับคาวาไปชนเองครับ
คาวาคาวาตัวไหนครับ ตอนนี้มัน
ตัว
มีหลายคันเลย
6N นะครับ 6N
6S เนาะ
ครับ
อันนี้ใครเนี่ยลูกฝรั่งมาจากไหนเนี่ย
นิโกร
<laughs> อันนี้ฝรั่งหรืออะไรเนี่ย
นิโกรนิโกร
อันนี้พ่อหรือแม่เป็นฝรั่งครับ
เอามาดูการสักก่อนครับ
พ่อเป็นฝรั่ง โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดู
ฝรั่งมาจากไหนครับ
ช่างเว็บสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูรถนะครับ
มาดู
ดูงานสักนิดหนึ่ง โอ้โห
ไม่เจ็บครับมาลองกันได้นะครับ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่ครับ
ตามลูกค้า
นิ่งกิ๊บ
สุดยอดนิ่งกิ๊บเลยครับผม
ต่อหน้ากล้องกัดท่าน
นักลองไปกัน
เฮ้ยออกกล้องนี่ต้องทนหน่อยนะ อย่าหลงทางเลย <laughs> อันนี้อยู่ไหนครับเนี่ยมาสักเนี่ย
โอ้เข้าใจเนี่ยครับ
อยู่ประโคนชัยใช่ไหมอ๋อ อยู่ใกล้ๆเลยครับ สุดยอดสุดยอดช่างเว็บ
ครับผม เอาไปดูรถช่างก่อน
ไปเดี๋ยวเราตัดไปที่
ของแต่งเพียบ
รถนะครับผม วันนี้ช่างอาจจะไม่ได้แนะนำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่แนะนำเลยนะ
ไป อ่ะเรามาพบกันกับรถของช่างเว็บนะครับผม ER6N นะครับของคาวาซากินะครับ แล้วเรามาดู คันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ เป็นช่างก็ อันนี้ช่วยแนะนำพี่หน่อยได้ไหมครับ ว่าช่างใส่อะไรบ้าง
ครับ
อ่ะ
อันนี้ QZ 800
อันนี้เป็นชิว Z8 นะครับ มีอะไรบ้าง
กระจกปลายแฮนด์
กระจกปลายแฮนด์
เบรกคลัตช์แต่ง
เบรกคลัตช์แต่งนะครับตัวนี้
ไฟเลี้ยวแต่ง
เห็นแล้วเสียว
เห็นแล้วเสี้ยน
เห็นแล้วก็เสียนเลยนะ
แคทบาร์
Crash bar เนาะ
แต่ง
โอเค crash bar
ใส่ไฟสปอตไลท์
สปอตไลท์หนึ่งตัวหนึ่งสองข้างไหม
สองข้าง
สองข้างเนาะสปอตไลท์สองข้างนะครับ ตัวนี้ก็มีท่อนะครับผม
อกตรงสนาม
มีอกทรงสนาม ครับ โอเคก็จะมีท้ายสั้นนะครับผม นะ เป็นท้ายสั้น เรามาชมคร่าวๆครับเอาแล้ว เดี๋ยวคันไหนของท็อปครับผม
M X ครับ
เดี๋ยวเราไปดูของน้องท็อปครับผมของน้องท็อปมีอะไรบ้าง โอ้แต่งเต็มเลยครับผม
เต็มระบบ
จัดเต็มจัดเต็ม สุดยอดสุดยอด อ่ะแนะนำหน่อยครับ มีของแต่งอะไรบ้างเนี่ย โอ้ดูหล่อเลยเว้ย
ไล่แต่จากข้างหน้า
ไล่จากข้างหน้าเลยครับ
ชูของ ER
ชิว ER นะครับ
แล้วก็คางตรงรุ่น
ค้างตรงรุ่นสวยสวยสวย
MDX กระจกไปแฮนด์
ครับผม
กลับข้าง พร้อมอกไก่
พร้อมอกไก่แต่งนะครับ สุดยอดสุดยอด
แล้วก็ เบาะ แต่งเหมือนกันครับ
เบาะครอบเนาะ
ครับ
สวยสวย
ท้ายสั้น
ท้ายสั้นนะครับ
ตาแมว ไฟตาแมว
อันนี้ตรงรุ่นตรงรุ่นไหม
ตรงรุ่นครับ
ตรงอยู่เนาะ อันนี้เป็นท่อของอะไรครับ
อาคาครับ
อาคาแท้ไหมแท้ไหม
ไม่แท้ของปลอมครับ
<laughs> เนาะไอ้ของเราเน้นใช้งานเลย
ครับ ไล่น็อตนิดหน่อย
เดี๋ยวใส่ของแท้เดี๋ยว ไม่มีตังค์กินข้าวช่วงนี้โควิดด้วย <laughs> โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาดูรถของพี่ ที่มาเล่นนะครับวันนี้ อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรวะ
ยามาฮ่า
ยามาฮ่าอะไรนะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบรุ่นนะครับ เพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่ สวยนะครับแต่ว่าสวยมาก เท่เลย
สายลัดในประคุณชัย
สุดยอด อ่ะเดี๋ยวเรากลับไป ในร้านกันดีกว่า อ่ะเรามาในร้านต่อมา ดูช่างวืบ ลากเส้นนะครับตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้ลากเส้นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราลงสีวันหลัง
สวยสวย ตอนนี้น้องเขามา
เอาทีละนิด
ลากเส้นนะครับค่อยๆไปนะครับ ช่างวืบมีผลงานอะไรบ้างฝากไว้ไหม
มีครับเพจครับติดตามได้ครับช่างเวิร์บสักลายลายลั่นไทยครับ
อยู่ที่ไหนครับ จุดอ่ะบอก
ประโคนชัยครับ หลังทวีกิจ
โคนชัยหลังทวีกิจ
ซอยหลังทวีกิจนะครับ
โอเคครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรา ก็ออกไปดูหน้าร้านสักหน่อย
แต่งร้านไม่ค่อยสวยครับรกครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านกัน
ฮาร์เลย์มีอยู่7 คันครับ
อันนี้เป็นหน้าร้านช่างวืบนะครับผมก็จะประมาณนี้ ครับ ถ้าใครมาก็ อันนี้เป็นเส้นหลังทวีกิจนะครับผม ก็ขี่เข้ามาซอยนี้ก็จะอยู่ตรงโค้งพอดีนะครับ มาก็จะเจอเลยนะครับ โอเค วันนี้เราก็ ฝากกันแค่นี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม อ่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ